สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมพวกผมเช่นเคยนะครับวันนี้กับสาระดีมีสาระนะครับวันนี้มาหานะครับบ้านเซียน นะครับอีก หนึ่งคนนะครับที่ไปต่อนกด้วยกันเมื่อวานนี้เห็นว่ามีของดีวันนี้ก็เลยตามมาดูนะครับผม อาจจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวมาอันต้องขออภัยนะครับวันนี้ไม่ได้เอากล้องมาด้วยนะครับเซียนนิสิตก็จะออก ต่อนะครับเช่นเดียวกันนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ภาพอาจจะไม่คมชัดนะพี่น้องครับก็ต้องขออภัยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกับเจ้าของนกครับ นี่ครับผมเซียนนกเซียนนิสิตครับผมสวัสดีครับโอ้ย
เรื่องครับ
อันนี้นะครับเพิ่งเลิกงานมาครับเหมือนกันครับพี่น้องครับเลิกเพิ่งเลิกงานมาก็คือ
แมนครับเพิ่งเลิกงานนะครับ
ผมไม่ได้เตรียมกล้องใหญ่มาวันนี้เอาโทรศัพท์ถ่ายก็ต้องขออภัยมาดูทีเด็ดของ
ที่เด็ด
เซียน
โอ้ตัวตัววันเนาะครับ
นะครับ อ่าตัวเมื่อวานนี่แหละนะครับที่ว่าจะ อะไรนะลายคอมันสอดเข้าใต้ปีกใช่ไหม
แมนครับแมนแมน้
ครับโอ อ่าอันนี้จะออกต่ออยู่ใช่ไหมนี่วันนี้เนี่ย
ออกครับออก
โอ้โหที่เดิม
ที่เดิมครับที่เดิม
<laughs> ไปที่เดิมนะครับผมเอา
ฝังฝังครับฝัง
ไหนล่ะเซียนตัวไหนเราเอามาดูหน่อยครับผมที่ว่าลายคอที่มันอ่าลึกๆนะครับลงสอดใต้ปีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
อยู่ข้างในเลยครับ
นะครับฮะ
เอาไว้
โอ้โหไว้ในบ้านเลยนะผมของดีนะอย่างนี้แหละนะครับผมถ้านกนอกๆนี่ไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> เอาเอาตรงตรงนั้นก็ได้นี่
นี่ครับ
ตะแคร่ตรงนี้นะครับผม โอ้โหลายคอมันไม่ใช่ธรรมดานะพี่น้อง
นี่ครับ
มันลึกจริง นะครับผม อันนี้เป็นนกนกยังเป็นนกใหม่อยู่เนาะหรือยังไง
แมนครับแมนเพิ่งได้ อ่านี่ครับประวัติ อ่าวันที่
แล้ววันนี้เท่าไหร่
กรกฎาคม ยี่สิบสามกุมภาครับเกือบวันวาเลนไทน์ก่อนวันวาเลนไทน์วันหนึ่ง้
โอ สิบสามกุมภา
ครับผม
โอ้โหพี่น้องครับ มันลายคอมันลงมา
ได้ปี
ใต้ปีกเลยครับพี่น้องครับถ้าเปิดนี่สอดเข้าไปในนั้นเลยใช่ไหมเซียน
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โหครับ อ่า ฝั่งนี้ก็ปกติเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแต่ฝั่งขวานี่พี่น้องครับนี่ครับยาวลึกลงไป อืม เนี่ย นะครับก็ถือว่า หาดูได้ยากเหมือนกันนะพี่น้องนกแบบเนี้ย นะครับมัน ลงมาลึกกับพูดง่ายๆนะครับส่วนมากจะลึกเลยนะครับทั้ง ทั้งสองฝั่งนะถือว่าลึกนะครับลงมาลึก นะครับลงมาหาไหล่หาหลังมันเนี่ยนะครับ อ่า ฝั่งขวานะครับเน้นฝั่งขวานะครับดูครับ เนี่ย ถ้าเปิดปีกนี่เจอเลยใช่ไหมเซียน
ใช่ครับจะจะลอดข้างไปข้างล่างเลยครับ
จะลอดลงไปข้างล่างเลยอืม
ใช่ครับ ตอนผมได้มาใหม่มันจะยกปีกให้ผมดู มันจะลอดลงไปเลยผมว่าเอ้า
เออ
ลายคอนกตัวนี้ทำไมฝั่งนี้มันแปลกๆผมว่า
อ่า มันมันลงลึกมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า นี่แหละครับพี่น้องครับนกที่ อ่าแปลกๆมันก็มีเยอะอ่ะพี่น้องครับมีทั้งแปลกทั้งตัวทั้งแปลกทั้งเสียงนะครับมันก็เป็นธรรมดาของนกนะมันก็เป็นปกติอยู่แล้ว นะครับเนาะ อืม ครับผมเนาะ อันนี้คือ ตัวแรกนะครับที่มาดูวันนี้นะครับผม อ่า ขอดูนกภูเขาหน่อยเซียนมีไหมนกภูเขา
ภูเขานกภูเขา
นกภูเขา
อีกตัวหนึ่งได้มาวันอาทิตย์
นะครับพี่น้องครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผม นึกว่าไม่อยู่เพราะว่าติดต่อเซียนนิสิตไม่ได้นะครับ อ่าเพราะว่าเนี่ยเซียนนิสิตอ่าให้ขอเบอร์กับเซียนเกมเซียนเกมให้มาก็เบอร์นั้นเลิกใช้แล้วครับก็เลยมาแอบมาดูนึกว่าแกจะไม่ไปต่อนกครับสุดท้ายแกก็ไปต่อเหมือนเดิมที่เดิมนะครับ อืมให้ดูตัวนะครับเนาะฝั่งขวาลึกจริงๆครับพี่น้องครับ ครับทีนี้มาดูนกภูเขานะครับตัวนี้เนาะ เซียน
งั้นครับ
ที่ว่ามันมันแปลกยังไงนะนกตัวนี้
ขนมันเหมือนนกนกนกบ้านนะครับเหมือนนก
อ๋อขนมันมันมันเหมือนนกบ้าน
ทุ่งนา ใช่ครับ
นะครับ
มนกลม
อ๋อ มนกลมดีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยครับ อ๋อ อืม อ่ามันเหมือนคือนกภูส่วนมากมันจะเป็น
ขนแหลม
ขนมันจะแหลม
ใช่ครับ
อืมครับ
มันไม่เหมือนนกขนป่าครับไอ้นกตัวนี้
อืมก็คือเซียนนิสิตนี่ดูที่ อ่านั่นเนาะดูที่ไอ้ มนกลมของสนับปีกเนาะลายมนกลมมันนะเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ตัวอื่นมันจะแหลม
ใช่ครับ
นะครับ
ตัวที่ได้มาก่อนหน้านี้ก็แหลมแต่มันเป็นนกปากเบี้ยว
อืม โอ้นกปากเบี้ยว
ใช่ครับ
ยังอยู่ไหม
อ่าอยู่นู่นนะครับอยู่กรงรวม
อ๋อใส่กรงรวมไว้
ครับ
อืมครับ นี่คือนกภูเขาเลยนะพี่น้องครับ บนภูเลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับ นั่นแหละ ครับ อืม นี่ อีกตัวหนึ่งนะครับสีมันก็เนี่ยแหละเหมือนที่ผมพูดนั่นแหละเมื่อวานเนี่ยเนาะเซียนเนาะ
ยัง ใช่ครับ
คือบนภูนี่โอ้โหแบบ ป่าก็เยอะต้นไม้เยอะแยะมากมายศัตรูก็เยอะ
ปลานาใช่ต้น
นะครับผมเอา อันนี้เดี๋ยวก็ประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะมาถามเซียนนิสิตสักนิดนึงนะครับทีนี้มาถามนะครับเซียนนิสิตนะครับเรื่อง การใส่นกภูเขานี่ซึ่งบอกเลยว่าผมนี่ อ่านถิ่นไม่ออกเลยเซียน
งานครับ
นะครับเพราะว่าขึ้นไปหรือว่าอะไรคือทิวตรงนั้นคือ มันมีแต่ป่าไม้ล้วนๆเลย นะครับเนาะทีเนี้ยการใส่นกของของเจนนิสิตยังไงนะถ้าใส่ไม้แรกยังไงนะเห็นเล่าเมื่อวานเนี่ยไม้แรกต้องใส่ยังไงเอาเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อ ไม้แรกไม้แรกคือไม้หาครับเอาง่ายๆคือไม้หา
โอ้ไม้แรกคือไม้หา
ใช่ครับ
คือพูดง่ายว่าเอานกขึ้นขันล่อนั่นเอง
ใช่ครับไม้คือไม้หานก
ทำยังไงทีนี้
ก็คือมันอืม ภาษาไทยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะภาษาอีสานมันเป็นบา
อ๋อเป็นจุดนั่นแหละเนาะอ่าจุดอ่า
ใช่ครับเป็นป่า เป็นเป็นหลุบ
อ่า
แต่เป็นเป็นสันโนน
อ่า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 สันสันเนินครับ
สันเนินสันโนนอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
ครับ
แล้วคราวเนี้ย นกอ่ะมันจะขันลอยอยู่ตรงนั้น
อ่า
ถ้าเราไปต่อไม้แรกอ่ะ มันมันจะไม่ได้ยิน
อ่าหมายแรกก็ก็คือไม่ว่าใส่หาพูดง่ายๆเนาะ
ใช่ครับไม่ได้ยินเสียงป่า
ครับ
ครับผม
อืม
แล้วคราวเนี้ยพอนกต่อขันปุ๊บนกป่าขัน ถ้ามันยังไม่เข้าเราจะเปลี่ยน เปลี่ยนต้นหรือเปลี่ยนไม้
ครับ
เดินเดินเข้าหานกป่าเลยครับ
สมมติว่านกป่าขันออกไปอีกสักสองสามต้นเดินหาเลยใช่ไหมเซียน
ใช่ครับเดินหา เดินเข้าไปหาย้ายนกเข้าไปหา
ครับ
มันจะเข้าง่ายครับเพราะมันเป็นนก
อ๋อ
มันเป็น
ถึงใส่ใกล้ๆต้นนี่ถ้าไม่โดนต้นก็ไม่ได้เลยเซียน
ไม่ได้ครับไม่เข้า
ไม่เข้า
ไม่เข้า
ขนาดสองสามต้นแค่นี้เองอะ
ไม่เข้าครับมันมันเป็นแขวมันมันเป็นแขวมันเป็นถิ่นไหมครับมันเป็นถิ่นครับ
ถิ่นถิ่นเป็นถิ่น อ่า มันเป็นถิ่นนก
ใช่ครับ อย่างตัวที่ผมได้มาเนี่ยมันก็เป็นระหว่างสามตัว
สามตัวที่เดียวกันนะ
ใช่ครับระหว่างระหว่างถิ่นสามตัวครับ
แล้วก็ต้นไม้ก็ไม่ห่างกัน
ใช่ครับเถียงก็ประมาณสัก
ห่างกันประมาณเท่าไหร่ห่างกัน
ห้าสิบเมตรนกเถียงกันสามตัวเนี่ย
อืม
จากนกต่อผมนกต่อผมจะอยู่จุดกลางไงครับ
อ่ะ
แต่ถ้า อย่าง ถิ่นเนี่ยมันจะกลัวไอ้ถิ่นเนี่ยที่ผมไปได้เนี่ยมันกลัวนกเสียงเล็ก
โอ้
ครับผม
ครับ
แล้วลุงแหล่ง อ่าอ่าครับลุงแหล่ง
อ่าอ่าหน้าแรงหน้าแรงหน้าแรงอ่ะผมเรียกหน้าแรงครับครับ
ลุงแหล่งเนี่ยจะเป็นคนบอกผม
อ่า
จะบอกอีกทีว่านกอยู่นี่นะอยู่นี่อยู่นี่เพราะว่าแกจะชินกับป่ามากกว่าผม อ่าแล้วคราวนี้ผมก็คิดว่าเออ
อ๋อครับ
นกพอขึ้นปุ๊บมันไม่มาหาเราเราก็ไปหามันครับ
อื
นกภูเขามันไม่มาหาเราเราไปหามันมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนทุ่งนาครับ
ม ทุ่งนาเนาะทุ่งนาถ้าถ้าถ้าเป็นถิ่นใส่โดนถิ่นใส่ตรงไหนมันก็เข้าอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับมันกลัว
เนาะ เพราะว่าต้นไม้มันไม่เยอะ
ใช่ครับ
ครับ อันนี้คือต้องเดินหาต้นที่มันขันเลยพูดง่ายๆ
เขา ใช่ครับ
เสียบต้นที่มันขันเลย
เสียบเลยครับ
ทีเนี้ยเมื่อต้นไม้เยอะๆนี่เซียนเวลาเราไป อ่าใส่นี่ส่วนมากเวลามันเข้ามาเนี่ย ต้นไม้เยอะนี่มันจะเข้าร่วมต้นเลยไหมหรือว่ามันจะอยู่ข้างๆหรือว่าสมมติว่าเราใส่โดนต้นหรือยังไง
คือ มันต้นต้นไม้นะมันจะเยอะใช่ไหมครับ
ครับ
มันจะต้องเลือกใส่
อ่า
เลือกต้นเล็กต้นสูง
อ่า
อ่าก็ก็เหมือนตามทุ่งนาครับมีต้นเล็กต้นสูง
อ่า
เพราะถ้าผมเลือกผมจะเลือกต้นเล็กแล้วจะมีต้นสูงแห้ง
อ๋อมีต้นสูงเทียม
อ่า ใช่ครับสูงเทียมให้นกมันเข้าสูง
อ่า
แล้วลงต้นเล็ก
อ่า
เล็กคือไม่เล็ก ไม่ไม่เล็กเกินไปครับแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป
อ๋อ
ประมาณถ้าเข้ามาปุ๊บก็เต้นหนึ่งกระโดดหนึ่งครั้งเนี่ยครับถึงพะเนียด
ลงอ๋อ
ใช่ครับ คือคืออย่าให้อย่าให้เขาเล่นเยอะนกภูเขาอะครับ
อ่า
เพราะบางตัวมันเก่ง นกภูเขามันจะอัดนกต่อเราอย่างนี้ครับ
อ่า แล้วก็ต้นไม้มันก็เยอะด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ส่วนมากเวลามันบินมาปุ๊บนี่ มันจะเข้าร่วมต้นเลยไหมหรือว่ามันอยู่ข้างๆก่อนอันดับแรกเลยนกภูเขานี่หรือยังไง
นกภูเขาถ้าไม่ใช่ถิ่นของมันจริงๆนะครับ มันจะขันแล้วมันจะผ่านจะขันแล้วมันจะผ่าน
ขันแล้วผ่าน
ใช่ครับ
ไม่มาเถียงนกเราเลย
ใช่ครับ จาก
อืม
ประสบการณ์บ้านดอยวันนั้นแปดต่อ
โอ้ประสบการณ์อันนี้เล่าอยู่เมื่อวานนี่เล่าอยู่เมื่อวานนี่ยังไงนะเอาลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ครับเอ่อประสบการณ์แปดต่อ เริ่มจากนกผมแล้วลุงแหล่ง ขึ้นนกมันจะขึ้นวันนั้นมันขึ้นจากหนองน้ำ
ครับ ครับ
ครับผม พอขึ้นมาปุ๊บนกผมกับลุงแหลงอยู่ด้านหน้า
ครับ
อ่าสองต่อแล้วใช่ไหมครับ มาปุ๊บมาพอเสืออีกสองต่อมันขันมาเลย มาของผมก็ เป็นสองพอเสือสองต่อก็ขันผ่านมาของเซียนสิทธิ์
ตอนคือคือตอนนี้นี่ผ่านกี่คนแล้วนี่สามคนแล้ว
สามคนสี่ต่อ
สามคนสี่ต่อแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
ของเซียนสิทธิ์อีกหนึ่งต่อใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มา ของ ท่านนายก
อ่า
ท่านนายกอีกสองต่อไม่เข้าอ่า
อ่า บินข้ามเลย
บินข้ามไปเลยครับ
อู้
บินมาหาจุดสุดท้ายลุงทุน
โอ
พ่อทุนนะครับ
้
สุดท้ายจริงๆเลย มาถึงถิ่นมัน
เสร็จไหมทีนี้เสร็จไหม
เรียบร้อยครับ
โอ้โห
มันจะข้ามข้ามข้ามต่อให้นกนกต่อเรียกเก่งยังไงมันก็ไม่เข้าร่วมครับ
เออมันจะข้ามมาถิ่นมัน
ใช่ครับข้ามข้ามข้ามจนถึงถิ่นมัน แล้วมันก็จะเข้าเรียบร้อยเลยครับ
โอ้
เถียงแค่แป๊บเดียวครับเข้าเถียงแป๊บเดียวใช่ครับ
เหยียบเลย ถ้าผ่านมาตั้งเป็นหลายต่อ
ใช่ครับวันนั้นก็แปดต่อ
แปดต่อกว่าจะมาถึงนกตัวสุดท้าย
ใช่ครับ
อ่าอันนี้คือโดนจุดมัน
ใช่ครับโดนจุด
อ่าหรืออาจจะนกต่อหมานหรือเปล่า เกี่ยวไหมตรงนี้
ก็ก็ก็มีเปอร์เซ็นต์ใช่ครับ
ก็มีส่วน มีส่วนแหละเนาะ
อย่างบางตัวมันทำมากเงี้ยครับมันเล่นมาก นกป่าก็ ก็ผ่านไปเลยครับ
อื
แต่แต่นกตัวเนี้ยจากที่ผมไปกับแก
ม
มันครับ
อืมมันมีความหมานด้วยอีกประเด็นหนึ่ง
ใช่ครับมันประมาณ พวก
ครับ
พวกมาเนี่ยเข้าหมด แต่ไม่เหยียบอย่างของแกมาแป๊บเดียวเหยียบครับ
อืมมันมีความคือตัวนี้หมานจริง
หมานจริงครับมันเสียงเล็ก
ของ
พระทุน
ของพ่อทูลนะครับเดี๋ยวยังไงจะไปเยี่ยมอยู่นะจะไปดูนกตัวนี้แหละ
ใช่
นะครับเพราะว่าเพิ่งเพิ่งแกเพิ่งเล่นนกไม่ได้กี่อ่าเพิ่งเล่นนกไม่ได้นานไม่ใช่เหรอประมาณ
นกนก พฤศจิกาครับเฮ้ยก่อนก่อนผมอยู่
พี่แก เอาประมาณกี่ปีประมาณปีหนึ่งได้ไหม
ยังยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงปี
ยังไม่ถึงปีแล้วประมาณแปดเก้าเดือน
แปดเก้าเดือนเองนะครับแต่ว่าต่อนกนี่หมานมาก
โอ้ยเดี๋ยวนี้เกือบ
เต็มบ้านแล้ว
เกือบสี่สิบแล้วครับใช่ครับ
โอ้ โหครับนี่แหละมือใหม่เซียนใหม่นะครับผม
ครับอย่างผมก็เพิ่งกลับมาเล่นอีกช่วงพฤศจิกา
อ่า ครับก็
เห็นเซียนเกมเซียนเม็ดเนี่ยวันนั้นไปนา
อ่า
เห็นเซียนเม็ด
ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นอีกแล้วทีนี้คนมันเคยเล่นเนาะเซียนเนาะคนมันเคยเล่นก็เลยแบบอ่ากลับมาเล่นได้แบบตัดสินใจแบบง่ายดายเลยกลับมาเล่นเหมือนเดิมนะครับโอ้อันนี้คือประสบการณ์นกภูเขาเลย
นอน ใช่ เคยเคย ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วทีนี้ขึ้นง่ายขึ้นเร็วนี่ต่างกันไหมนกนี่เซียน
ไอ มันจะมีเป็นเป็นจุดเหมือนกันครับ
อ่า
อย่างบ้านดอย ผมไม่ผมไม่ได้
อ่า
แต่ผมขอมาเลี้ยง
เออขึ้นขึ้นขึ้นดีใช่ไหม
อ่า ไม่ขึ้นครับ เอาไปปล่อยคืน
อืม
แต่แต่จุดเนี้ยที่ผมได้มาใหม่เนี่ย
อ่า
ขึ้นขึ้นทุกตัวครับ
ขึ้นทุกตัวเลยโอ้นี่แหละนี่แหละครับ
ใช่ครับ
นกมันเยอะเนาะบางทีเราก็ต้องได้ เลือกได้อะไรดูบ้างนะครับพี่น้องครับอันนี้คือ ประสบการณ์นะครับผมเอาเซนิสิตจะไปแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ครับจะ
เอาโอเคโอเคประมาณนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่อีกรอบนึงนะครับผมโอ้อะไปไล่ไปไปไล่นกเอาตัวไหนมาเอ้ยเอาตัวไหนไปวันนี้ ไม่ใช่เอาตัวไหนมา
นกต่อครับนกต่อ
เอานกต่อไปเนาะวันนี้เนาะจะไปตามไอ้เจ้าหลิวเนาะ
ครับผม ครับผม
ปีนอีกเหมือนเดิม
ปีนปีนครับ
<laughs> นะครับโอ้โหสวยจริงครับนกตัวนี้ นะครับลายเม็ดคอลึกมากนะครับฝั่งขวานะครับสอดเข้าใต้ปีกเลยถ้าลงสองฝั่งนี่ไม่จำเป็นต้องสอดใต้ปีกนะเซียนผมว่าสวยมากเลยนกอะลายคอมันลึกอะครับมันลงลึก นะครับ
แล้วก็ลายสนับมันสวยครับ
อืมครับ
นกตัวนี้
อ่าอ่าโอเคอ่าไหนล่ะพะเนียดมาดูหน่อยเมื่อวานนี่มันมืดไปเมื่อวานเอาไล่ไล่เลยไล่ให้ดูเลยนะครับผมก็ไม่อยากรบกวนเวลามากผมเข้าใจอยู่ครับช่วงเลิกงานมานี่คือใจมันอยู่ป่าแล้วครับตอนนี้ <laughs> อ่าอ่าผมนี่ไปผมก็ไม่อยากไปนะครับพี่น้องครับเพราะว่าไปมันก็เวลาแป๊บเดียว นะครับซึ่งมันแบบ เพราะว่าเราไปนี่ถ้าเกิดมีแบบจุดแบบเซน เซนนี่สิทธิ์นี่คือมันก็ไปแล้วไปใส่ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราไม่มีจุดนี่โอ้โหครับกว่าจะไปหาจุดนั่นจุดนี่ต้นนั้นต้นนี้อีกเสียเวลาอีกนะครับ เออคอนเมื่อวานนี้ลืมนะครับนี่เราจะมาดูคอนเอาไปเอานกมาเลยเซียนไล่อะไรเลยเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นคอนกาฝากเนาะเซียน
ใช่ครับใช่ครับปากคัน
อ่าเป็นต้นพุทรานะครับผมเป็นต้นพุทรา นะครับกาฝากพุทรานั่นเองนะครับเป็น ไม้มงคลนะพี่น้องนะครับเป็นไม้มงคลเลยนะ นะครับหมานไหมนี่เซียนคอนนี้นะ
ออก
ฮะ
ออกออกวันแรกก็โดนเลยครับ
โดนเลยเนาะเอ
ครับผมโดนในตัวเนี้ยครับเป็นเจ้าภูเขานี่
อ โอ้ยนกภูเขาเนี่ยเนาะ
ครับผมน่าจะได้ชื่อแล้วครับน่าจะเป็นเจ้าไม่ภูเขาก็ภูผาครับ
อืม อืมครับอันนี้นกต่อ
ใช่
นะครับเอาไล่เลยเซียนเอา เอาเอาดูเซียน ไล่นกเลยนะครับผมก็ ขอจบคลิปด้วยการที่ดูเซียนนะครับไล่นกแล้วก็จะออกไปต่อเลยแล้วกันนะครับพี่น้องครับ นะโอ้โหเข้าง่ายมากเลย
มันไป
ตัวนี้นกภูไหมหรือว่านกที่ไหนนี่เซียน
อ่าผมไปขอแบ่งเขามาจาก
อ๋อเขาแบ่งเข้ามาคนละตัวกับตัวเมื่อวานไหมนี่
ตัวเดียวกันครับ
โอ้ตัวเดียวกัน
ครับไปแบ่งมาจากบ้านพระโคครับ
บ้านอะไรนะ
บ้านพระโคโนนสะอาด
บ้านพระครู
ใช่ครับโนนสะอาด
โนนสะอาดโอ
ขี่โอ้ยขี่ม้อเตอร์ไซค์ไปครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลย
ใช่ครับ
อืมครับผม
ถามเซียนเม็ดเซียนเม็ดก็ว่าไม่มี ถามเซียน
เออไปโดนใจไหมเนี่ยนกตัวนี้โดนใจตามสูตรไหม
ตามสูตรเลยครับ
มีสูตรไหม ฮะ
มีครบเครื่องครับ ติดอ่าง
เอา มีอ่างด้วย
ติดอ่างมีนุนมีขัด้มีนุน
โอ มีขัดมีหนุนครบ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับผม เชนนี่สินี่ ใช้วิธีสูตรหรือยังไงดูเลือกนกยังไงเวลาดูนี่ดูจากไหนได้สูตรมาจากไหนเรียนมาจากอาจารย์
สูตรนะครับ
สูตรในการดูเนี่ยวิธีเลือกนกนี่ได้มาจากไหน
จากจากพ่อดุลครับ
โอ
เป็นเป็นเป็นหมู่ของพ่อแต่ตอนนี้เพิ่นเสียไปแล้วครับ
้ โอ้เสียไปแล้ว
ครับ
โอ้ครับครับครับเอาเดี๋ยวรอบหน้าจะมาถามใหม่พี่น้องครับ
เสียสูตรสูตรตั้งวะเนี่ยสูตรยังอีกพ่อดุลครับเพิ่นเพิ่นจะสอนื
อ มท่านเสียไปแล้ว
แม่นครับเพิ่นเสียไปแล้ว
ครับผม ครับครับครับ
ใส่สายปีนมันจะมีสูตร หลังหนาหนาบางครับ
อ่า
ตาดหนาครับ
โอ้ หลังหนาหน้าหน้าบางตาดหนา
ตาด แม่นครับ
อันนี้คือสูตร
แม่นครับคือ
ของ
ของของ
สายปีน
แม่นครับ
อืมครับเอาโอเคครับเซียนเอา
ครับผม
พันพับพับเลยเอาไอ้นั่นเลยอ่าห่อเลยห่อเลยนะครับมาผ้าแพรนี่โอ้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะพี่น้องแต่ก่อนก็ใช้นี่แหละจริงๆครับนี่คือ ต่อสายปีนนี่คืออย่างเงี้ยนะครับผม ใช้ผ้าขาวม้าเนี่ยนะครับในการนั่นโอ้แต่ว่าคอนนี่ ถ้าทิ้งแล้วตัดฝากด้วยนะเซียนนะ
ผมผมมันเอาตัดไปอีกอยู่ครับ
นะครับ เออเหลือไหมเหลือไหม
มันมีครับ
เหลือเอาไปเป็นของดีไหมของขลังไหมนี่
ผม
สั้นๆมีไหม
มันมันจะสั้นนะครับผมกำลังดัดไว้อยู่ครับอาจารย์
ไม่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 หมายถึงว่าของที่แบบว่าเราตัดเหลือสักข้อมือนึงไอ้วันนี้เอาไปเป็นของของของขลัง
ของอาจารย์ก็น่าจะใส่ได้อยู่ด้วยครับ
เอ่อไม่เอาไปทำคอนพะเนียดหมายถึงว่าเอาไปไว้เป็นของขลังเฉยๆไปไว้ของบูชานะครับผมนี่นะครับครับฝากนะครับเมตตามหานิยมนะครับ เนาะ <laughs> มาก็มาเอาเลยเลยนะครับมาขอเลยนะครับผม นะ
คือผมเบียดได้เยอะครับอาจารย์อาจารย์จะไปใส่วันนี้แหละของอาจารย์นี่ก็ได้ตกแต่งนิดหน่อย
ไม่ไม่ไม่เอาแค่นี้เดียวแค่เนี่ยแค่ข้อมือหนึ่งนี่มีไหมที่มันเป็นกาฝากเนี่ย
ฝากก็ครับ
ที่แบบเออใช่อันนี้ตัดที่ตัดออกนี่เหลือไหมแค่ข้อมือหนึ่งก็ได้
เรือเรือครับเรือ
ไม่ได้เอาไปทำคอนพะเนียด <laughs> เอาแค่เป็นของฝากอ่าเป็นนั่นเฉยๆเป็นเป็นของดีเป็นของมงคลฮะ
เอานี่ไปเลยครับอาจารย์
ฮะ
เอานี่ไปเลย
ยังไงนี่
เอานี่ไปเลยครับ
ให้อันนี้ไปเลย
ครับผม เพื่ออาจารย์อยากแต่งใส่มันก็อาจน่าจะได้อยู่ครับ
เอา โอ้โหนี่เหรออันนี้กาฝากอันนี้หาจากที่ไหนบุญภูเหรอ
ครับผม เอาเนี่ยครับอยู่บ้านนี่ของ
อ๋อมันมีอยู่เนาะ
เนี่ยครับแถวบ้าน
อืมโอ้โห
บางต้นมีเป็นบางต้นครับ
อ่ากว่าจะหาได้เนาะ
ครับผม
ไม่ใช่ธรรมดา
ผมก็ว่าจะแต่งไว้นะครับ
อุ้ยถ้าแต่งไว้ มันไม่มีเลยไอ้ตัดออกจากอันนี้มีไหมนี่
มีครับมันไม่สวยครับ
ไหนล่ะไหนล่ะมาดูมาดูก่อน เพราะว่าอยากจะให้เซียนนิสิตเอาไว้ใช้นะครับพี่น้องผมเอาไปก็ อ่า ไม่ได้ใช้นะครับผม อ่าเพราะว่าเสียดายของไม่ใช่อะไรหรอกครับ เออนั่นแหละนั่นแหละโอ้ยต้องการแค่นี้นะครับผมไม่ได้เอาไปทำคอน
มัน ไม่ได้ใส่ครับอาจารย์อาจารย์ไปเฮ็ดค้อนก็ได้ครับค้อนตุ่มก็ได้
เออนี่แหละพี่น้องครับผม ตัดนะเป็นกาฝากนะครับเป็นกาฝากเดี๋ยวจะตัดแบ่งนะครับพี่น้องใครอยากได้นะครับผม มันจะตัดแบ่งอยู่เดี๋ยวเป็นท่อนสักนิ้วสองนิ้วนี่แหละครับผมเอ้าเซียนโอเคแล้วโอเคแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าคนจะไปต่อนกแล้วนะครับ <laughs> ติดที่ผมนั่นเองก็เช่นเคยครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นแรงใจนำให้ผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่เคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลของใครสำหรับผมกับเซียนนิสิตนะครับต้องขอขอบคุณนะครับเซียนนิสิตนะครับที่วันนี้นะครับให้ความรู้หลายๆอย่างนะครับด้านการใส่นกภูเขาอะไรนะครับแล้วก็วิธีการที่ เลี้ยงนกดูนกแล้วก็ได้นกมงคลมาเลี้ยงด้วยนะครับสงสัยก็วันนี้ก็คงจะได้กลับบ้านกับผมนกใช่ไหมนกตัวนี้ <laughs> เซียนนิสิตหัวเราะ เอาไว้แบบนี้ครับเซียนนิสิตครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ